เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พลเอกมณี จันทร์ทิพย์ที่ปรึกษาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมคณะลงพื้นที่มอบของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยบ้านบากงหมู่ 6 อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2566 เวลา 12:30 น.ที่วัดทรายทอง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พลเอกมณี จันทร์ทิพย์ที่ปรึกษาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเลขาธิการศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระครูโฆสิตสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดบูรพารามประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้นำเครือข่ายพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกอาคมพงษ์พรหมและหน่วยปฐมพยาบาลศูนย์กู้ชีพกู้ภัยมัชฌิมามูลนิธิโรเจเต๋าบ้อเก่าไห่และมูลนิธิประพัฒน์ลงพื้นที่เดินทางมามอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคและน้ำดื่มให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนหลังน้ำลดณบ้านบากงงหมู่ 6 ปรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายซูปิยันแดเมาะเลง นายอำเภอรือเสาะพันเอกนพดลพรหมมากรองผู้บังคับการกรมทหารพราน 46 กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายังคงเดินทางลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่องหลังจากที่น้ำในพื้นที่ได้ลดระดับลงยังคงห่วงใยชาวบ้านในพื้นที่จึงเตรียมความพร้อมและบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตลอดเวลาประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้รายงาน
นะครับ วันนี้จากที่เราได้รับทราบนะครับในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมก็ทราบว่าพี่น้องประชาชนทั้ง3หมู่บ้านนะครับในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะได้รับผลกระทบมากเมื่อสักครู่ได้ฟังบรรยายจากทางอำเภอจากทางทหารก็ได้ทราบถึงความเดือดร้อนนะครับซึ่ง 3-4 วันมาแล้วที่ ตัดขาดจากภายนอกนะครับเส้นทางที่วิ่งมาจากรือเสาะก็ดีจากรามันเตี้ยมันตรงนี้ก็ถูกตัดขาดนะครับจากประเด็นดังกล่าวนะครับทางคณะ นำโดยพระอาจารย์นะครับ พระครูโกสิทธิ์อุตตาภรณ์นะครับจากท่านมหาปัตตานีเราก็ได้รวบรวมของมาส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันก็มีคุณมงคลการจนะแก้วประธานพสบรุ่นที่6นะครับและก็ในส่วนของพันเอกอาคมและที่สำคัญก็คือมูลนิธิของเขาหัวเก้งตอนนี้ก็ส่งท่านรองผู้อำนวยการควบคุมกระบวนมาวันนี้ก็ สิ่งของก็มีหลายรายการนะครับแต่ว่าจะเน้นในสิ่งที่พี่น้อง เพื่อใช้ประโยชน์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำไข่ไก่อาหารแห้งข้าวสาร เครื่องกระป๋องนะครับแล้วก็ถุงยังชีพนอกจากนี้ทางกรมภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้สนับสนุนถุงยังชีพมาจำนวนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความห่วงใยของทางภาคการและก็เครือข่ายพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในส่วนของพสบรุ่นที่ 6คุณมงคลการจนะแก้วแล้วก็มูลนิธิเสาบ่อเก้งแล้วก็ในส่วนของศูนย์พัฒนาส่งเสริมปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีพระอาจารย์ โคสิตสุตาภรณ์หรือพระอาจารย์ขาวเนี่ยท่านเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกันตรงนี้ เราก็ได้เตรียมข้าวของซึ่งได้รวบรวมมาจากพี่น้องประชาชนรวมทั้งมูลนิธิแล้วก็บกนภาคสี่ส่วนหน้า ก็มอบให้ผมและทางคณะนะครับเป็นผู้แทน วันนี้ก็ขอได้ส่งมอบนะครับของเหล่านี้ให้กับทาง เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานก็ดีทางอำเภอก็ดีหรือเครือข่ายสมาพันธ์ไทยพุทธนะวันนี้ก็มีผอ.ปรีชาเนี่ยบ้านท่านเองก็ทราบว่าโดนหนักมาก นะครับ แล้วก็พวกเราพ่อแม่พี่น้องที่มากันวันนี้ของนี้ก็จะมอบและก็คงจะให้ทางพื้นที่ได้กระจายกันต่อไปนะครับคิดว่าของน่าจะมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไม่ว่าจะเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ เพื่อแก้ปัญหาขั้นต้นไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพวกเราทุกคนและก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่น้องๆทุกคนเนี่ยนะที่ได้ช่วยกัน ดูแลพี่น้องนะความทุกข์ยากนะของพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ